บเรา
อ๋อ
คือจากคุณเบิร์นคือจากคือจากคุณเบิร์น
แต่ขันเน่าไม่เป็นไรหรอก
แม่ครับรองเท้าคุณส้นสีแดงเนี่ยสีนั้นหนูชอบมากเลยนะ
อืม
คือจากคือจากคุณเบิร์น
เออข้าก็ชอบ
คือจากคือจากคุณเบิ
แดงเนี้ย
ร์น คือจากคือจากคุณบ้าคือจากคุณบูนคือจากคุณบูนคือจากคุณบูนจากคือจากคุณบูนคือจากคือจากคุณบูน
ชัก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 ตุยอมีตุตุยอมีตุตุยอมีตุตุยอะทอยเออ
คือจากคือจากคุณบูน เฮ้
อันนี้คือเกมอะไรเธอ
อุ้ยบุรีบุรี
มาก้า
เทออกมาทำไม
คาตัน คาตันเกี่ยวมันเกี่ยวกับเกมอะไรลูกหนูเล่นเกี่ยวกับมันเกี่ยวกับอะไร
มือพี่ก็บัง เลย ทรัพยากร
ทรัพยากรแล้วมันมีทรัพยากรอะไรมั่งอ่ะ
อิฐ
มีอะไรมั่ง
ไม้อิฐแกะ หินแล้วก็ปลามีฟางครับโบลีโบลีตาโบลี
แล้วเราจะต้องทำยังไงอ่ะลูก
มีอีกอย่างหนึ่งคือทะเลทรายครับ
แล้วเราจะต้องทำยังไงอ่ะลูกทำยังไง
คือทอยทอยแล้วก็เก็บของทอยเก็บของแค่เอาไปเก็บแค่ไม่เอาก็ ไอ้แค่ไปเอาไปเก็บนะต้องเก็บด้วยปิวก็ต้องเก็บนะ
ฮะ
ปิวเองก็ต้องเก็บนะให้เป็นคนเก็บเนี่ย ให้เป็นคนเซตอะ โอเคไหม
ไม่โอเค
ไม่โอเคเองก็ต้องเป็นคนนั้นสิ คุณนี่มันตรงอะ
ไม่ต้อง ก็เขาไม่ทำตรงหรอก
เอ้ยโอเค
โอ้ยหนึ่งได้
จริงๆ ให้โป
มาได้
ให้โปพีดูได้ไหมบริบริได้อะไรอ่ะเมื่อกี้ทำได้อะไรอ่ะแปดใช่ไหมแปดพี่ก็ได้ฟังดิเองทำได้แปดพี่ก็ได้ฟังดิ
ไม่ได้ โอเคโอเค
เองทำได้แปดพี่ก็ได้ฟังดิ
เองได้แปดอ่ะ
ทำไม ได้ได้แต่บุรีอ่ะ
ถ้าหนูอีกแล้ว
ตาพี่
ลอง
ตาพี่
เออไม่อีกไม่อีกไม่อีก
อ่ะเอาลองมาดิ
อมีตุยอมีตุตุยอมีตุตุยอมีตุตุย
อ่ะทอยเออ
สิบ
ใครเขาสอนให้เล่นเนี่ยโอไม่ตุ๋ยเนี่ย
ใบไม้
อมีตุตุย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 
เท่าไหร่
เออเลขอะไรเลขอะไร
ชอบโผล่ไปเลยตุยอ่ะ เธอบริบริตาบริ
เลขอะไร
เยส เออเธอทำต่อเอง
ไม่ทอย
เท่าไหร่บุรี
ไม่ทอย
หกเจ็ดแปด
ผมบอกว่าผมไม่ทอย
ใช่
ผมบอกว่าผมปล้น
ปล้นเหรอ ได้ปนขอหมดมือ เฮ้ยขอหมดมือ คุณซ่อนไว้ใต้ก้น คุณซ่อนไว้ใต้ก้นเด็กไอ้เธอรู้พี่บริจะเอาหมดมือ หมดมือนะ เออ
ทำไมพี่โปลีถึงมีสิทธิ์ไปเอาของพีพีหมดมือได้ลูก
เขาหนูปนเออหนูปนหนูปนหนูปน
ดูในไพ่ปล้นใช่ไหม
จ้า
อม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 